คือสอนลูกพอดีลูกเป็นออทิสติกนะคะมันก็จะยากหน่อยอยากได้แนวทางเพิ่มคือตอนนี้ใช้อริยสัจสี่สอนลูกลูกก็เข้าใจในระดับหนึ่งแต่มันก็มีจุดที่มันยากสำหรับเขาก็เลยอยากให้อาจารย์เสริมว่า อริยสัจสี่มันพอไหมหรือเราควรทำอย่างไร แต่อยากให้อาจารย์ฟังความรู้สึกของเขาที่เขาอริยสัจสี่เขาเป็นยังไงก่อนนะคะแล้วก็อาจารย์จะได้เสริมให้ได้ อยากพูดอะไร
ขอขอบคุณอาจารย์เบียร์นะครับ ที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นนะครับ ผมก็จะปฏิบัติอริยสัจสี่ก็จะได้ไร้ปัญหาได้ดีนะครับ และผมก็ พยายามตั้งใจมีสติอยู่กับลมหายใจก็จะได้ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นโรคนะครับ
แล้วมีสโลแกนว่าอะไรนะลูก
ทิ้งให้ไวแล้วไปพุทโธ
ค่ะตอนนี้เราทำดีค่ะ
อะไรนะ
ทิ้งให้ไวแล้วไปพุทโธคือมีอกุศลปุ๊บเราจะคุยกันว่าอกุศลเกิดเมื่อไหร่ทิ้งให้ไวแล้วไปพุทโธเขาจะท่องอย่างนี้ค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ
ค่ะ
คอนเซปต์ดีว่ะขอใช้บ้างนะ คอนเซปต์ดีมากดีดีดีอนุโมทนาด้วยดีแล้วเนี่ยการฝึกแบบนี้ให้กับลูกเราเป็นประจำไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะนอนเนื่องในสันดานเขา มันจะค่อยฝังลงไปมันจะหยั่งลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง เวลาเราใส่อะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะนอนอยู่ในนั้นแหละมันไม่ไปไหนหรอก ต่อให้เขาจะมีความบกพร่องบ้าง แต่มันก็จะจำได้บ้างและเขาก็จะนำไปใช้ได้บ้างอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ถ้ามันสร้างความเคยชินแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยมันจะเกาะได้ มันจะเกาะได้ซึ่งเวลาช่วงเวลาสุดท้ายถ้าเขาทำความเพียรแบบนี้ซ้ำๆมันจะสร้างน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆไง มันจะสร้างน้ำหนักเรื่อยๆเมื่อสร้างน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัวความเคยชินตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยของจิตสุดท้ายก่อนตายได้ อย่างเงี้ยหรือแม้แต่เป็นปัจจุบันเป็นพลวะปัจจัยการที่เขาเป็นเด็กออทิสติกไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีสติสัมปชัญญะไม่ใช่เขามี แต่แค่เขาอาจจะช้ากว่าคนปกติ อาจจะมีพัฒนาการอะไรที่ ไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป ที่มันทำได้เร็วเขาอาจจะต้องประมวลผลได้มากหน่อยใช้เวลานานหน่อยคิดเยอะหน่อย แต่เขาก็ใคร่ครวญเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใคร่ครวญเพราะสุดท้ายการเกิดเป็นมนุษย์แม้จะมีความบกพร่องทางสติสัมปชัญญะบ้างแต่ไม่ใช่ว่าเขาขาดตกบกพร่องต่อสติสัมปชัญญะแต่แค่มันอาจจะช้ากว่ากันเองดังนั้นช้ากว่าก็ต้องใช้ความเพียรในการสอนเขาให้มากขึ้นให้เขามีความเพียรในการพยายามในการทำกับตัวเองให้มากขึ้นให้เขาพยายามเรียนรู้กับสิ่งนี้ง่ายๆมากขึ้นซึ่งอย่างเราเป็นแม่เนี่ยแล้วสอนธรรมะลูกด้วยวิธีการแบบนี้ถือว่าเป็นแม่ที่ดี เพราะสามารถสอนให้ลูกเนี่ยมีความเข้าใจในการใช้หลักธรรมหลักอริยสัจสี่และการมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วสอนให้เขาเนี่ยทิ้งความเห็นผิดได้ทิ้งความคิดที่ไม่ควรแก่การคิดเนี่ยได้เพื่อเอาสติกลับมาอยู่กับพุทโธเนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆที่ถ้าคนเป็นแม่คนหนึ่งอ่ะ มีความขวนขวายในการศึกษาธรรมะ แล้วเรามีลูกแล้วสอนแก่ลูกลูกย่อมได้รับประโยชน์นั้นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกต้องแล้วเราทำต่อไปขวนขวายในการทำความเพียรต่อไปไม่มีคำว่าเสียเปล่าให้ทำต่อไปเพราะทุกอย่างมันเป็นไปตามอินทรีย์บารมีไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหน้าที่เราคือทำไปตามเหตุตามปัจจัย วันหนึ่งเขาจะเข้าใจไปตามเหตุของเขาเอง สาธุอนุโมทนาจ้ะ